สวัสดีครับ พบกับผมติ๊กวัชรพงษ์ทองรุ่งบรรณาธิการบริหารศูนย์ข่าวพลังงาน Energy News Center ครับ วันนี้ผมรับหน้าที่ดำเนินรายการ ERC Showtime ครับ เคลียร์ทุกข้อสงสัยตอบทุกปัญหาคาใจพลังงาน มีประเด็นที่น่าสนใจครับ วันนี้มีโอกาสดีที่ได้พาคุณผู้ชมมาเยือนถึง สำนักงานกำกับกิจการพลังงานครับ เพราะว่าเรามีประเด็นที่ผู้ชมทางบ้านถามถึงแล้วก็อยากจะรู้ครับ เกี่ยวกับกองทุนพัฒนาไฟฟ้า กองทุนนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อชุมชนรอบโรงไฟฟ้าอย่างไร มีแล้ว ชุมชน จะต่อต้านโรงไฟฟ้าน้อยลงไหม ไปพบกับพี่เต้ยคุณคมกฤชตันตรวานิช เลขาธิการสำนักงานกกพ.กันเลยครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับพี่เต้ยนะครับ ท่านคมกฤช ตันตรวานิชเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน สวัสดีครับพี่เต้ยครับ
สวัสดีครับพี่ติ๊กครับ
ครับรบกวนพี่เต้ยอีกเทปหนึ่งนะครับ
ครับ ได้เลยครับยินดีเลยครับ
วันนี้เป็นเรื่องของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าครับพี่เต้ย
ครับ
มีคนยังไม่ค่อยเข้าใจกันว่าที่มาที่ไปของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ย มาได้ยังไง แล้วก็บทบาทของกกพ.ในการเข้าไปดูแลกำกับ กองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยเรามีบทบาทยังไงบ้างครับ
ครับต้อง ขออนุญาตอธิบายเรื่องที่มาที่ไปของกองทุนพัฒนาไฟฟ้านิดนึงนะครับ
ครับ ครับ
ครับก็เดิมทีเลยเนี่ย โรงไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้มีกองทุน
อืมครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยประชาชนเนี่ย ก็จะไม่ค่อยเห็นประโยชน์ของโรงไฟฟ้าเท่าไหร่เพราะต้องเรียนว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่หลายๆโรงเนี่ยผลิตไฟฟ้าแล้วเนี่ย ขายเข้าระบบไฟไม่ได้ใช้อยู่ตรงพื้นที่นั้น ก็ดูแล้วเหมือนว่าคนในพื้นที่ไม่ค่อยได้รับประโยชน์
ครับ
ก็เลยมีกลไกของกองทุนเนี่ยเข้ามาว่าไหนๆเนี่ยมีโรงไฟฟ้ามาอยู่แล้วเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งที่ พื้นที่เนี่ยควรจะได้รับประโยชน์จากโรงไฟฟ้าด้วยก็เป็นเรื่องของ กองทุนเข้ามาโดย การนำเงินส่วนหนึ่งจากการ ขายไฟนะจะเป็น
ตามประเภทของโรงไฟฟ้า
ตาม ประเภทนะเข้ามาแล้วก็ให้สำหรับพื้นที่ที่ได้รับ เขาเรียกว่าอยู่ในพื้นที่ที่ประกาศได้ใช้เงินตรงนี้ไปในกรอบ กติกาที่เรากำหนดครับอันนี้คือที่มาที่ไปของกองทุนเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์จากโรงไฟฟ้า
ครับ
ประเภทที่ว่าเห็นกระตาคือไม่ใช่ผลิตไฟขายเข้าไปแต่ต้องไปเป็นรูปธรรม
เป็นรูปธรรม แล้วกำหนดแนวเขตยังไงครับ
ครับกำหนดแนวเขตเนี่ยก็คือในเบื้องแรกเนี่ยมันก็จะมีแต่ละประเภทนะประเภทใหญ่ประเภทเล็ก
ครับ
ประเภทอะไรต่างๆเนี่ยมีตั้งแต่รัศมี5กิโล3กิโล1กิโลขึ้นอยู่กับประเภทของโรงไฟฟ้า ใหญ่ใหญ่กลางเล็กนะฮะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะดูว่า พื้นที่ต่างๆเนี่ยจากกำหนดแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีโรงไฟฟ้าบางประเภทนะที่ อาจจะมีผลกระทบเกิน
ครับเกินรัศมีอ่าฮะ
ไอ้รัศมีต่างๆอันนี้ก็ต้องสามารถทำได้ก็ประกาศเพิ่มเติมได้โดยที่จะต้องมีการศึกษาผลกระทบว่ามันมีผลกระทบจริงอะไรจริงๆเนี่ยแล้วก็ประกาศพื้นที่เพิ่มเติมได้อันนี้คือที่มาของการประกาศพื้นที่
ก็คือในความเข้าใจภาพรวมก็คือว่าชุมชนที่อยู่ใกล้ โรงไฟฟ้านั่นแหละที่ควรจะได้รับประโยชน์จากการมีอยู่ของโรงไฟฟ้า
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือมองว่าโรงไฟฟ้าขนาดเล็กเนี่ยพื้นที่ที่กระทบก็จะเล็กหน่อย
ครับ อ่าฮะครับ
โรงไฟฟ้าขนาดกลางก็กลางโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ก็พื้นที่มากหน่อย5
อืม
กิโล
อันนี้ก็คือว่าเขาจะจัดสรรมาให้กับกองทุนเนี่ยทุกปีเราเก็บเป็นรายปีหรือรายเดือนยังไงครับรายได้ของกองทุน
รายได้ของกองทุนเนี่ยครับคือมันจะเป็นต่อหน่วยการผลิต
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ จะมีผลิตเขาเรียกอะไรอ่ะทุกเดือนมันก็จะจ่ายเข้ามา
อ๋อเขาก็จะใส่เข้ามาให้กองทุนทุกเดือน
แต่ ใส่เข้ามาแต่ว่าเวลาเราให้งบประมาณลงไปเนี่ยเราจะเป็นปี
อ๋อเป็นปี
ว่าปีหนึ่งเนี่ยก็จะได้งบกองทุนเข้าไปแล้วก็พื้นที่ก็สามารถที่จะเอา งบประมาณตัวนี้
ครับ
ไปดำเนินการจัดสรร
ครับ
ตามกรอบที่เราวางเอาไว้
ครับ มีกรอบยังไงบ้างครับเอาเงินจากกองทุนไปใช้ในประโยชน์อะไรได้บ้างครับ
ครับ ครับก็โดยหลักนะครับจริงๆต้องเรียนว่าเงินกองทุนเนี่ยเป็นเงินที่จะให้พื้นที่เนี่ยนำไปใช้ประโยชน์จริงๆ
ครับ
นะครับไปใช้ประโยชน์จริงๆปุ๊บเนี่ยดังนั้นการใช้เงินของกองทุนเนี่ย ก็จะทำตามความต้องการของชนในพื้นที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเริ่มจากการสำรวจ
ครับ
พื้นที่ชุมชนการจัดเวทีประชาคมการดำเนินการต่างๆเนี่ยก็ส่งโครงการมาให้กกพ.
อืม
เป็นคนดูในช่วงแรกนะฮะแต่ตอนหลังเนี่ยเราเปลี่ยนนโยบายใหม่ละ
ครับ อืม
เราก็พยายามที่จะให้หน่วยงานซึ่งเราเรียกว่าคปลฟ.
อืม
ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยหลังจากที่ตั้งไอ้กองทุนต่างๆแล้วปุ๊บเนี่ย
อ๋อเขาจะมีกรรมการทุน
กรรมการกองทุนก็มีประจักษ์หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านเองในพื้นที่หน่วยราชการแล้วก็หน่วยเขาเรียกอะไรผู้มีความชำนาญเป็นนักวิชาการเนี่ยเข้ามาอยู่ในคปลฟ.
ครับ ครับ ครับ
แล้วคปลฟ.เนี่ยเราจะให้อำนาจกับคปลฟ.ไปเลยภายในกรอบว่าจะเอาเงินไปทำอะไรได้บ้างในกรอบอยู่ประมาณ7ด้านนะฮะคปลฟ.ไปปุ๊บเนี่ยก็หลังจากคปลฟ.ได้กรอบได้อะไรไปแล้วปุ๊บคปลฟ.ก็จะให้คนเนี่ยเสนอโครงการเข้ามา
ครับ
ตามกรอบที่เรากำหนดโดยผ่านการประชาคมโดยผ่านการจัดเวทีชาวบ้านแล้วก็จะอนุมัติเงินกองทุนไปให้ใช้ครับ
ก็คือคนที่เข้ามามีส่วนในคณะกรรมการก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่ในโรงไฟฟ้านั้นๆใช่ไหมที่มาร่วมกันว่าควรจะเอาเงินไปใช้ประโยชน์
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับคือเป็น
ในกรอบด้านไหนบ้างที่เรากำหนด
ถูกต้องเลยครับก็คือเป็นตัวแทนเข้ามานะ
เช่นสาธารณสุขการศึกษา
ใช่ อ่า
เรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างที่เรามีปัญหาโควิดอยู่ตอนนี้เอาเงินส่วนนี้เอาไปใช้ได้ไหมครับ
เศรษฐกิจชุมชน ใช้ได้เลยครับอยู่ในด้านสาธารณสุขครับ
อืม
ก็เอาไปดำเนินการต่างๆได้เลยก็อยู่ในกลุ่มสาธารณสุข
อยากรู้ว่าเป็นคนนอกชุมชนเสนอโครงการเข้ามาอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมต้องเป็น
ไม่ได้ครับ
คนที่อยู่ในชุมชนหรือว่าเป็นใครที่นำเสนอโครงการขึ้นมาได้
ต้องเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ประกาศ
อ๋อในพื้นที่ประกาศ
ใช้อย่างนี้ดีกว่าพื้นที่ประกาศเพราะว่าแบบที่บอกนะฮะว่า ถ้าโรงไฟฟ้าเล็กพื้นที่ประกาศก็เล็กโรงไฟฟ้าใหญ่ก็พื้นที่ประกาศก็ใหญ่เพราะฉะนั้นคนที่จะได้ประโยชน์จริงๆก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่ประกาศนะฮะก็คือต้องไปตั้งเขาเรียกอะไรเป็นนิติบุคคลอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามา ครับ
แล้วมีการ ประเมินผลความสำเร็จของการเอาเงินไปใช้ไหมครับว่าที่ผ่านมามันได้ผลไม่ได้ผลยังไงครับ
ครับในส่วนของความสำเร็จเนี่ยทางกกพ.เองก็มีตั้งคณะกรรมการติดตามกองทุนนะว่า
ครับ
กองทุนตัวนี้ไปใช้แล้วมันตอบโจทย์ตาม อะไรข้อกำหนดของเรา7ด้านหรือเปล่าอันนี้เรามีคณะกรรมการไปประเมินอยู่อันนี้คือในส่วนของตัวผล
ครับ
ของเงินที่ใช้เลยนะแต่ในส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็มีไปติดตามอยู่ตลอดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้องเรียนว่ากองทุนเนี่ย
ครับ
จัดอยู่ในกลุ่ม ประเภทกองทุนหมุนเวียนนะฮะตาม
อืม ครับ
ของกระทรวงการคลังเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีทางกระทรวงการคลังเนี่ยคอยตรวจสอบคอยเช็คในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยตามระเบียบอยู่แล้วนอกจากนั้นเองเนี่ยเราก็ยังมีสตง.
ครับ
มาคอยตรวจสอบติดตาม เช็คอยู่สำนักงานเองเนี่ยก็มีเรื่องของฝ่ายตรวจสอบภายในเราก็อาจจะไปสุ่มเช็คกองทุนรวมทั้งพื้นที่เองเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจสอบบัญชีอะไรของเขารายงานมาอยู่แล้วและก็ยังมีสำนักงานเขตเลย
ครับ
ที่คอยดูกำกับให้เป็นไปตามกรอบที่กำหนดครับ
เท่าที่ดำเนินการกันมามีปัญหาติดขัดอะไรไหมครับ
ในส่วนของกองทุนเนี่ยผมว่า แบบที่ผมเรียนนะฮะมันคือมันเป็นเงินที่เราให้พื้นที่ไปใช้
อืมครับ
พื้นที่ก็ไปพิจารณาใช้ตามความเหมาะสมแต่ว่าจริงๆต้องเรียนตรงๆว่าเราเนี่ยอยากให้เงินเนี่ย
อืม อืม
ที่ใช้เนี่ยกระจายอยู่ในกรอบคือไม่อยากให้ลงไปด้านใดด้านหนึ่งเฉพาะคืออยากให้กระจายอยู่ในกรอบ
ครับ ไปในกรอบเจ็ด
ในกรอบที่กำหนดก็คืออาจจะมีเรื่องทางสาธารณสุขทางด้านการศึกษาทางด้านอะไรต่างๆให้มันอยู่หลากหลาย แล้วก็อยากจะให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนเนี่ยดีขึ้น
ก็คือโดยหลักแล้ว เงินจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยน่าจะช่วยให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นสิ่งแวดล้อมดีขึ้น
ใช่ ครับครับ
หลักๆนะครับ
ก็คือตอบโจทย์ที่ผมเรียนนะฮะว่าโรงไฟฟ้ามาอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ถ้าชุมชนเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลโดยตรง
ครับ
จากการขายไฟ
ครับ
แต่จะได้ส่วนหนึ่ง ที่เป็น เงินมาจากเขาเรียกอะไรเป็นเปอร์เซ็นต์ของการขายไฟ
ครับครับ
เอาตัวเงินตัวนี้เข้ามาพัฒนาพื้นที่
ครับ ครับ
พัฒนาด้านต่างๆไปตามขอบเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่เอามาชดเชยครับ
ครับ
ต้องเรียนตรงๆนะฮะว่าหลายๆหลายๆชุมชนเนี่ย ที่อยู่กับกองทุนโรงไฟฟ้าเก่าๆต้องเรียนอย่างนี้กันโรงไฟฟ้าเก่าๆที่อยู่กับกองทุนปุ๊บเนี่ย
ครับ
พอโรงไฟฟ้าจะหมดสัญญาเนี่ย
อืม
ก็มีการ เรียกอยากจะให้มีการต่อสัญญาเพื่อที่จะได้โรงไฟฟ้ามาต่อคือกองทุนเนี่ยผมว่าเป็นมิติที่ดีที่
อืมครับ
ที่สามารถที่จะทำให้ชุมชนเนี่ยได้เหมือนกับเปิดใจให้โรงไฟฟ้าไปอยู่
เขาให้เขายอมรับไฟฟ้า
ใช่
การมีโรงไฟฟ้ามากขึ้น
คือ คือหลายๆพื้นที่ผมเรียนตรงๆหลายๆพื้นที่เนี่ยคือชาวบ้านเนี่ยไม่เปิดใจ
อืม
แต่พอเปิดใจปุ๊บเนี่ยมีเงินกองทุนแล้วก็กองทุนนี้ก็ไปดูทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งอะไรต่างๆนะก็จะสามารถทำให้เห็นว่า ตัวโรงไฟฟ้าเองเนี่ยหลายๆโรงเนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดอ่ะถ้าเปิดใจหน่อยก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้
เท่าที่ประเมินดูในพื้นที่ที่มีโรงไฟฟ้าไปตั้งอยู่เนี่ย กระแสการต่อต้านคัดค้านโรงไฟฟ้าน้อยลงไหมครับ
อ่า
สำหรับชุมชนนั้น
อ่าฮะก็ต้องเรียนแบบที่ผมเรียนนะฮะว่าส่วนใหญ่เราจะมีปัญหาตอนเริ่มต้น
ๆอืมครับ
ตอนเริ่มต้นเนี่ยคนไม่มั่นใจ
อืม
แต่พอเปิดให้เข้าไปเขาเรียกว่าอยู่แล้วเนี่ยความมั่นใจก็จะมากขึ้นผมเรียนว่าอันนี้ส่วนใหญ่เลยนะครับ
ครับ
แต่ก็จะอาจจะมีโรงไฟฟ้าที่ไม่ค่อยดีมีไม่กี่โรงครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยไปแล้วก็จะอยู่ในระบบได้
อืม
อันนี้ผมต้องเรียนว่า นอกจากเงินกองทุนแล้วเนี่ยเราไม่ได้ให้เงินกองทุนอย่างเดียว
ครับ ครับ
กกพ.ก็มีการกำกับด้วย
ครับครับ
ก็คือว่ามาตรฐานสิ่งแวดล้อมมาตรฐานต่างๆเนี่ยต้องได้
ครับ ครับ
ให้เงินกองทุนนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับครับ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าโหได้เงินแต่มาตรฐานไม่ได้อันนี้ก็ปิด
ได้เงินแล้ว อ่าฮะ ครับ
ก็สั่งหยุดสั่งปิดเหมือนกันนะก็ต้องมีทั้งสองอย่างครับ
อ๋อ ก็คือกลุ่มที่ทำตัวไม่ค่อยดีหน่อยเราก็มีมาตรการที่จะไปกำกับดูแล
มีมาตรการนะ ฮะไม่ได้หมายความว่าได้เงินกองทุนแล้วจะอยู่ได้ตลอดนะถ้าไม่ดีสิ่งแวดล้อมไม่ได้กกพ.ก็สั่งหยุดสั่งแก้ไขเหมือนกันครับ
ครับ ตรงนี้พี่เต้ยจะบอกกับชุมชนใหม่ที่ยังไม่มีโรงไฟฟ้ามาตั้งอยู่แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะมีโรงไฟฟ้าไปตั้งในอนาคตยังไงครับเพื่อให้เขาเห็นถึงประโยชน์ของการมีกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยครับ
ครับก็ต้องเรียนนะฮะว่า เราอยากจะให้เปิดใจให้โรงไฟฟ้านิดนึงนะฮะก็คือว่าแน่นอนว่าการที่มีโรงไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะกระทบกับท่านบ้างนะฮะแต่ว่าโอเคว่ามาตรฐานต่างๆเนี่ยเรามีการดูแลกำกับไม่ให้เกินมาตรฐานแน่นอน นอกจากจะอยู่กับชุมชนแล้วเนี่ยท่านยังได้ประโยชน์รูปแบบอื่นกลับมาเพราะแบบที่เรียนเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยมันขายเข้าระบบจะเป็นส่วนใหญ่
อืม
ท่านก็จะไม่ได้ประโยชน์จากไฟฟ้าหรอกแต่เราก็จะมีประโยชน์ในรูปอื่นตามเข้ามาให้ช่วยทำให้ชุมชนพื้นที่เนี่ยมีความเจริญพัฒนาดีขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมแต่ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องย้ำครับว่ามาตรฐานสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยเรากำกับไม่ต้องห่วงครับเรากำกับได้แน่คือโรงไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรนะ
อืม ครับ
เพราะว่าจริงๆไอ้โรงที่เกิดผลกระทบเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นโรงงานประเภทที่ว่า
อืม
ทำแล้วเนี่ยมีเขาเรียกอะไรมีของเสีย
อืม
ออกมาไม่ว่าจะเป็นไอ้ของเสียที่ระบายลงน้ำเป็นพวกอะไรอ่ะ มีจุลินทรีย์มี เขาเรียกอะไรของเน่าเสีย
ครับ
ไอ้พวกนั้นอ่ะไอ้พวกนั้นจะมีผลกระทบโดยตรง
มีกลิ่นมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
มีกลิ่นมีอะไรโดยตรงแต่โรงไฟฟ้าเนี่ยไม่มี สิ่งที่อยู่ในโรงไฟฟ้าเนี่ยคือน้ำ
อืม
มาระบายความร้อน
ครับ
เท่านั้นเอง
อืม
น้ำมาระบายความร้อนอันนี้คือกระบวนการนะน้ำมาระบายความร้อนเพราะน้ำระบายความร้อนปุ๊บเนี่ยมันแค่เอามาปุ๊บมาผ่านผ่านผ่านปุ๊บแล้วก็ทิ้งไปเพราะฉะนั้นน้ำที่ออกไปจากโรงไฟฟ้าเนี่ย มันจะไม่ทำให้ปลาตายไม่ทำให้อะไรมันเป็นน้ำปกติ
ครับ
แต่ว่า
ครับ
ถ้าเป็นอันนี้คือโรงไฟฟ้าทั่วไปนะแต่ถ้าเป็นโรงไฟฟ้าอะไรอะชีวมวลก็อาจจะมี process เรื่องชีวมวลนิดหน่อย
ครับครับ ครับ อืม อืม
ซึ่งผมว่าก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับ
ครับ
โรงสี
ครับ
โรงไม้โรงอะไรทั่วๆไปเพราะนั้นดูโรงไฟฟ้าเนี่ยนะมันแทบจะไม่มีอะไรที่กระทบโดยตรงนะ
ครับ ครับจะบอกกับกลุ่มที่เขายังมีความเชื่ออยู่ว่าเอาสร้างเลยสร้างเลยแต่อย่ามาสร้างที่หลังบ้านฉันก็พออย่างเงี้ย not in my backyard คนกลุ่มนี้เนี่ย ควรจะสื่อสารกับเขายังไงให้เขาเข้าใจว่า
จริงๆ
อย่างที่พี่เต้ยบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเนี่ย
จริงๆจริงๆในส่วนนี้ผมก็เห็นใจนะเพราะว่าแบบที่เรียนนะฮะว่า
ครับ
มันมาอยู่หลังบ้านเนี่ย
ครับ
บ้านใครก็ตกใจ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดลองเปิดให้ลองเปิดรับหน่อยเนี่ยบางทีก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีอะไรอย่างที่คิดอ่ะ
อืม
อย่างในต่างประเทศเนี่ยต่างประเทศอะไรประเทศเนี่ยลองไปดูเนี่ยก็อยู่ติดกับหมู่บ้านอยู่ติดกับอะไร
ครับ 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 ตรง
ต่าง
ตรงนี้เรามีตัวอย่างให้เขาดูไหมครับชุมชนที่ประสบความสำเร็จจากการที่เอาเงินกองทุนไปใช้พัฒนาแล้วเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งแวดล้อมดีขึ้นตรงนี้สามารถจะมีตัวอย่างให้คนที่ยังไม่เคยมีโรงไฟฟ้าในชุมชนนี้ได้ไปดูงานไหมครับ
มีหลายพื้นที่ครับต้องเรียนตรงถ้าผมจำได้เนี่ยอย่างพื้นที่ขนอมเนี่ยก็ประสบความสำเร็จก็อยู่ร่วมกับชาวบ้านได้ดี
อืมครับ ครับ
หลายๆพื้นที่ ก็อยู่กันได้ดีนะครับคือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะเพราะว่าแบบที่บอกว่าบางรายการเนี่ยอย่างเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องประมงเรื่องอะไรต่างๆนะเขาก็ได้เงินกองทุนไปทำอะไรต่างๆมากขึ้น
อืม
มีหลายพื้นที่นะครับ
แล้วก็ในเชิงเทคนิคจริงๆแล้วกกพเขามีการช่วยดูมาตรฐานคุณภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เรามีอยู่แล้วครับแบบที่เรียนน่ะคือว่ามันไม่ใช่หมายความว่า ได้เงินกองทุนไปปุ๊บเนี่ยแล้วจะทำอะไรก็ได้
ครับครับ
<laughs> คือมาตรฐาน สิ่งแวดล้อมความปลอดภัยเนี่ย ยังต้องได้อยู่
อืมครับ
อันนี้คือหลักเลยว่า มาตรฐานต้องได้
ครับ
เงินกองทุนเนี่ยเป็นเงินที่เอาไปช่วยฟื้นฟูหรือช่วยพัฒนาต่างๆเพิ่มขึ้นจากที่เขาให้มีโรงไฟฟ้าอยู่แล้วเนี่ยเขามองว่าเขาอาจจะไม่ได้รับประโยชน์จากโรงไฟฟ้าโดยตรงก็เอาเงินส่วนนี้เข้าไปยกตัวอย่างนะสมมติถ้าเป็น
ครับ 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 ครับ
โรงงานรองเท้าเนี่ย
ครับ
มาตั้งอยู่เนี่ย
อืม
เขาอาจจะขายรองเท้าให้ราคาถูก
อืมครับครับ
ใช่ไหมขายให้ชุมชนแต่ไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่เพราะว่า
อืม
ขายเข้าระบบทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยต้องมีตัว อะไรเนี่ยมาชดเชยให้เขาส่วนหนึ่งเพื่อให้เขามีความรู้สึกว่าเขาได้รับประโยชน์อะไรจากตัวโรงไฟฟ้าด้วย
บางคนเขาถามว่าทำไมเขาอยู่ใกล้โรงไฟฟ้าทำไมไม่เขาไม่ได้ใช้ไฟราคาถูกให้เขาใช้ไฟฟรีไม่ได้หรอครับ
จริงๆตัวเนี้ยต้องเรียนว่าเราเคยประเมินแล้วเนี่ยว่า ในพื้นที่3กิโล5กิโลอะไรต่างๆเนี่ยลองเอาคนเอาหมู่บ้านเอาอะไรหารเนี่ยถ้าจะใช้ ไฟราคาถูกมันได้นิดเดียว
อืมครับ
มันคือมันดูแล้วมันไม่คุ้มอ่ะ
อืมอืม
ตู้เอาไป
สู้เอาเงินที่จัดสรรให้จะได้มากกว่า
พัฒนา ใช่เอาไปจัดสรรเอาไปพัฒนาเนี่ยมันจะต่อยอดอะไรได้มากกว่า
อืมครับ
ถ้าตัดเป็นค่าไฟเนี่ยมันก็ได้คนไม่กี่บาท
อืม
เพราะว่าจำนวนหลายพื้นที่เนี่ยพอละหารประชากรแล้วมันเยอะ
ก็คือขอแค่ให้คณะกรรมการมีการบริหารจัดการดีๆเป็นที่ยอมรับก็น่าจะได้ประโยชน์
ใช่ ใช่ใช่ครับถูกต้องครับก็คือ จริงๆเราอยากให้เงินเนี่ยเอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่พื้นที่อยากใช้จริงๆอันนี้คือคีย์หลักเลยว่าทำไมเนี่ยเวลา
อืม
ใช้เงินกองทุนเนี่ย จะต้องมีการสำรวจความคิดเห็นชุมชน
อืม
การทำประชาคม อะไรต่างๆแล้วถึงเสนอมาที่คปลฟ.อันนั้นก็คือกลไกที่จะบอกได้ว่า
อืม
พื้นที่มีความต้องการอย่างนั้นจริงๆอันนี้คือหลักๆเลย
อืม อืม
ซึ่งจะต่างกว่าอันนี้ผมเรียนตรงๆนะว่า กองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ย จะต่างกว่ากองทุนอื่นๆนะ
อืมครับ
เพราะกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยหมายถึงว่าเงินตัวนี้มันเป็นเงินของท่าน
อืมครับ
ท่านเอาไปใช้ได้แต่ว่าเวลาการใช้เนี่ยมันต้องอยู่ในกรอบที่เราให้ไว้ แต่ที่ว่ากรอบที่เราให้เนี่ยก็พยายามจะกระจายไปสู่อะไรวะ ทุกแง่มุมไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสิ่งแวดล้อมด้านอะไรต่างๆอันนี้คือวัตถุประสงค์เลย
ครับ
ซึ่งเราก็มองว่าถ้าอยู่ในกรอบนี้แล้วเนี่ย ประโยชน์ไม่หนีชุมชน
อืม
เพียงแต่ว่าชุมชนก็อาจจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาอยากได้มากที่สุดเนี่ยเข้ามาก่อน
อืม อืม อย่างโรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยมันได้เพิ่มไปจากโรงไฟฟ้าปกติไหมครับ
อันนี้ต้องเรียนนิดนึงว่ามันจะต่างกันนิดนึงคือถ้าโรงไฟฟ้าปกติเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็จะถ้าโรงไฟฟ้าตั้งเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็ประกาศเข
ครับ ครับ
ตกองทุน
ครับ
ก็จะได้เงิน เป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นจุดหนึ่งสตางค์อะไรต่างๆเนี่ยต่อการขายไฟได้ทั้งนั้นจบ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
แต่โรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยเขาจะมีสองขา
ครับ
ไอ้เงินตัวนี้ก็ยังได้ปกติอยู่
อืมได้ปกติ
แต่อีกขาหนึ่งเนี่ยมันมาจาก เขาเรียกว่ามันมาจากตัวโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนก็คือว่าขอให้
อืม
เพราะโรงไฟฟ้าชุมชนส่วนใหญ่จะใช้พืช
อืมอืม
พลังงานมาไม่ว่าจะชีวมวลแก๊สชีวภาพเนี่ย
ครับ ครับ
เขาบังคับว่าตัวนี้จะต้องปลูกโดยวิสาหกิจชุมชนหรือเกษตรกร
อืมที่อยู่ในพื้นที่
อยู่ในพื้นที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรในพื้นที่ก็จะมี อาชีพมีงาน
อืมครับ
ในการปลูกพืชและ
ครับ
ส่วนหนึ่งเข้ามาขายแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาให้โรงไฟฟ้าเนี่ยถือหุ้นโดยวิสาหกิจชุมชนด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอีก2อันที่ได้เพิ่มเติมจากกองทุนก็คือเกษตรกรได้ขายพืชพลังงานและก็วิสาหกิจชุมชนที่ถือหุ้นในโรงไฟฟ้าก็จะได้ส่วนแบ่งจากผลกำไรโรงไฟฟ้า
ครับ ครับ
ที่เป็นพิเศษเพิ่มมาจาก
ครับ
โครงการปกติครับ
วันนี้ก็ได้รับความกระจ่างจากพี่เต้ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนพัฒนาไฟฟ้า ก็ได้เห็นเลยว่า ชุมชนน่าจะตอบรับ การมีโรงไฟฟ้าเข้ามาอยู่ใกล้พื้นที่ตัวเองมากขึ้น เพราะว่ากองทุนสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ ชุมชนอยากได้โดยที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน จะช่วยกำกับดูแลแบบหลวมๆอย่างที่พี่เต้ยบอกนะครับ
ครับ
พลังงานใกล้ตัวกกพใกล้คุณครับ พบกันใหม่กับผมวัชรพงษ์ทองรุ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ